พับกบ พับกบ พบกับช่องตั๊กม่อซ่อล่อ โอ้ย บ่พ้อกันโดนพี่น้อง มื้อนี้พามาเที่ยวค่ะ มาพี้ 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 ว้าย มาเบิ่งน้ำโขง มาเบิ่งน้ำโขงพี่น้อง โอ้ย ค่ะ โอ้ย เบิ่งเด้อ มาเที่ยวนครพนมค่ะ พุ้นน้ำโขง ฝั่งพุ้นเด้อค่ะ พุ้นค่ะพี่น้อง ฝั่งพุ้นนั่น เพื่อนบ้านเฮาเด้อค่ะนั่น ฝั่งลาวค่ะ เพื่อนบ้าน เพื่อนบ้าน โอ้ย ดีใจแฮงหลาย โดนๆ ได้ออกบ้านเทื่อค่ะ
แขกไปรับส้มเนี่ยอยากเข้ากล้องแล้ว
มาค่ะ มาค่ะ มีหมู่มานำค่ะนี่ นี่ อันนี้ช่องหยังนี่ ช่องหยังนี่ค่ะนี่
ช่องแม่บักภูเขาเพชรจ้า
เอ้ย อย่าลืมไปติดตามเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ โอ้ย ดีใจแฮงหลาย นี่นี่นี่ อีกช่องหนึ่งค่ะ นี่นี่
ช่องหยังก็ได้ค่ะ
เออ บ่แม่นช่องคลอดเด้อค่ะ ช่องหยังก็ได้ค่ะ เฮ้ย อันนี้คุณนายค่ะ นี่คุณนาย คุณนายพามาค่ะ นี่ คุณนาย เอามื้อนี้ก็เอาคลิปสั้นๆ มาฝากเด้อค่ะ อย่าลืมไปกดกระดิ่งดิ้งดิ้ง กดติดตาม กดแชร์ให้ช่องตั๊กม่อซ่อล่อด้วยค่ะ เดี๋ยวพบกันคลิปใหม่เด้อค่ะ มื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ
ตากล้องนะคะ
คุณนายยังไม่ตากล้องนะคะ อยู่